ภาพบรรยากาศที่หน้าโรงเรียนรังษีวิทยาวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า มีพิธีปัจฉิมโอวาท ช่วงบ่ายเป็นของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงกว่า นักเรียนก็ทยอยกันออกมาจากห้องประชุมอินสอนหอ ก็มีคณะครูอาจารย์ ยืนให้กำลังใจแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษา ชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม ของโรงเรียนรังษีวิทยาอำเภอฝาง วันนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าว เพราะเข้าสู่ช่วงของฤดูร้อนนะครับภาพบรรยากาศทุกคนก็ดูมีความสุขสนุกสนานกัน ยิ้มหัวเราะตามประสาวัยรุ่นช่วงม.ต้นนะครับ มีการทักทายหยอกล้อกัน ดีใจที่จบไปอีกระดับชั้นหนึ่งนะครับสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ก็เตรียมตัวเข้าสู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับมองดูแล้วก็เป็นสังคมยุคใหม่นะครับ สังคมที่ต้องใส่แมสตลอด ทำให้ดูยากหน่อยนะครับว่าใครเป็นใคร New Normal นะครับ การดำเนินชีวิตแบบใหม่ ป้องกันภัยโควิดนะครับมีซุ้มถ่ายรูปสวยๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับโรงเรียนรังษีวิทยา ผู้ปกครองก็ต่างมาแสดงความยินดีกับบุตรหลาน ภาพบรรยากาศก็มีความสุขสนุกสนานกันทั่วหน้า โรงเรียนรังษีวิทยาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ